สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับมิสเหมียวและมิส
มิสส้มค่ะ
อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นั้น พวกเราจะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง ดอกไม้บาน ก่อนที่เราจะทำการทดลองนั้น เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะคะ
กระดาษ
Paper.
สี
Color.
ดินสอ
Pencil.
กรรไกร
Scissors.
ถ้วย
Bowl.
ขั้นแรกนะคะให้เด็กๆนะคะวาดเป็นรูปดอกไม้ค่ะ หลังจากเด็กๆวาดดอกไม้เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆระบายสีดอกไม้ให้สวยงามค่ะ หลังจากที่เด็กๆระบายสีดอกไม้เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะตัดตามขอบรูปที่เด็กๆวาดเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆพับกลีบดอกไม้นะคะที่เด็กๆตัดไว้ พับลงมาให้ครบทุกกลีบเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆพับกลีบดอกไม้ครบทุกกลีบแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำดอกไม้นะคะ ไปวางลงบนน้ำที่เราได้เตรียมไว้เลยค่ะ และให้เด็กๆคอยสังเกตนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดอกไม้ค่ะ
ว้าว เด็กๆเห็นไหมคะ ดอกไม้ของเราเริ่มบานออกแล้วค่ะ
ค่ะ และเด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมดอกไม้กระดาษของเรานะคะ ถึงได้บานออกเมื่อวางลงบนน้ำนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาดอกไม้ไปวางไว้บนน้ำนะคะ น้ำจะซึมผ่านช่องพับของกระดาษระหว่างกลีบดอกไม้นั่นเองค่ะ จึงทำให้เกิดแรงผลักที่ผลักกลีบดอกไม้ให้บานออกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆทดลองแล้ว ดอกไม้ของเด็กๆสวยเหมือนของมิสส้มและมิสเหมียวไหมคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มิสเหมียวและมิสส้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย